สวัสดีท่านผู้ชม เนี่ยวันนี้จะใช้ปลานิลตัวใหญ่ๆล้าง ตะไคร้ทาเกลือไว้นะเนี่ย เดี๋ยวจะมาทอด แล้วไปราดพริกกัน ทอดราดพริกแกง เนี่ยตัวใหญ่ๆเลย สองตัวในโลฝ่า ทอดราดพริกแกงพี่น้อง มาพี่น้องน้ำมันตะไคร้เดือดแล้ว ใส่ปลาไปเลย ปลาตัวใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวทอดปลาไปให้เหลืองก่อน มาดูพี่น้องว่าเหลืองไหมโอ้โหไม่ติดกระทะเลยจะใช้ทาเกลือไว้ไง ทาเกลือไว้ โอ้โห สวยมากพี่น้องนะ สองตัวนี่ โล3อ่ะ ทอดปลาแล้วก็ตอนแรกเอาไฟแรงๆนะแล้วก็มาใช้ไฟปานกลางพี่น้องอย่าไปใช้ไฟอ่อนนะ ไฟอ่อนน้ำปลาเหี่ยวหมด ไฟกลางแล้วไฟเป็นแรง สลับกันไป เพื่อให้ปลามันออกมาสวย เดี๋ยวทอดให้เหลืองก่อน มาดูกันผู้ชม โอ้สวยงามเลย ตัวนี้เดี๋ยวไว้ราดพริก สวยงามมาก เอาออก ตัวนี้เดี๋ยวตาชัยจะทำพริก ผัดพริกราดเลยพี่น้อง นี่เห็นไหมน่ากินไหม น่ากินมาก พักไว้ก่อน ใส่ตวงไปเลย แล้วพี่น้องเดี๋ยวให้มันเหลืองอีก เหลืองให้ดีตัวนี้จะเอาให้หลาน หลานจะกินปลาทอดวันนี้ราดพริกตวงแล้วก็ทอดหมักเกลือทอดให้หลานตวง มาดูกันท่านผู้ชมใช้ได้ยังเหลืองแล้วเนี่ย มาดูข้างนี้ โอเคเลย เอาออก ตัวนี้เดี๋ยวให้หลานหลานก็จะกินปลาทอด อีกตัวไว้ ผัดพริกแกงราด นี่ท่านผู้ชมสวยไหมสวยเลยทีเดียวเชียว มาเดี๋ยวมาทำพริกแกงราดปลากัน มาท่านผู้ชมผัดพริกราดปลากัน น้ำมันตะไคร้ร้อนนะ นี่พริกผัดเผ็ดเจ้าประจำตะไคร้นะ ผสมมาเรียบร้อยเลยเนี่ย เครื่องเทศอะไรต่ออะไร พริกผัดเผ็ดเนี่ย พริกเจ้านี้เด็ดมาก เครื่องเทศเนี่ยหอมเลยพี่น้องเลย นี่มะเขือเปราะตะไคร้ล้างแล้วแช่น้ำเกลือไว้ โหระพา นี่พริกขี้หนูซอย ผัดพริกให้หอมก่อนพี่น้องให้พริกแกงมันสุกให้ดีเลย แล้วไปคั่วมันหอมเครื่องเทศมันหอม โอ้ยหอมมากพี่น้องเลย จะใช้ก็เติมน้ำให้หน่อย น้ำล้างถุงที่ มีเครื่องเทศติดอยู่ เด็ดมากพี่น้องเลยเขาบอก ตอนนี้จะใช้ใส่มะเขือเลยนะมะเขือก็ใช้ ล้างแล้วก็แช่ น้ำเกลือ เอาไว้แล้วก็เนี่ยมาล้างน้ำเกลือออกขาวจั๊วะ โอ้ย ตอนนี้ใครจะปรุงรสเลยนะซอสฝาเขียวพี่น้อง เฮ้ยฉุนกึ๊บเลย เนี่ยน้ำมันหอย น้ำมันหอยแล้วใช้ก็จะหมดละ ไม่เป็นไร รสดี นี่ผงชูรส กินจังน้ำอะไรจะสปอนเซอร์จะลงไม่รู้พี่น้องไง นี่น้ำตาลปี๊บ เติมน้ำตาลทรายนิดหน่อย ออกหวานนิดนึงพี่น้องหวานเผ็ด นี่พริกขี้หนูถ้าใช้ซอยไว้ใส่ไปเลย เดี๋ยวให้มะเขือสุกกันหน่อยพี่น้อง นี่ท่านผู้ชมมะเขือสุกดีแล้ว ใส่ใบโหระพาไปเลย ปิดไฟ มาราดปลากัน นี่ นี่เลยท่านผู้ชม ปลาทอดราดพริกแกงกับข้าวตาชัยมีหนวดมือนี้ น่ากินไหมล่ะมาเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ นี่เสร็จแล้วท่านผู้ชม ปลานิลทอด ผัดพริกแกงราดใส่มะเขือเปราะใส่โหระพา น่ากินไหมล่ะ กับข้าวตาชัยมีหนวดมือนี้โอ้โหเดี๋ยวกินกับไข่ต้มนะ ตาชัยต้มไข่เป็ดแล้ว เนี่ย กับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจานวันนี้ปลานิลทอดราด ผัดพริกแกงใส่มะเขือเปราะราดพี่น้อง อร่อยเลยละทีเดียว ตาชัยทำให้กินแล้วขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนขอบคุณผู้ติดตามทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะขอบคุณผู้ชมทุกคน เป็นอย่างมาก ที่ติดตามเกิด ให้กำลังใจตาชัยมาตลอดเลยขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ